สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับนะครับ เป็นกล้องของแบรนด์ DISCOVERY นะครับ ตัวนี้จะเป็น FFP นะครับ นะใช้เลนส์ขยายตามซูมนะครับ อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่ สี่ ถึง สิบสี่ เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ สี่สิบสี่ มิลท่อ สามสิบ ปรับนอกนะฮะ ตัวนี้ก็ปรับหลาข้างนะครับ ตัวนี้ปรับหลาได้ ต่ำสุดก็อยู่ที่ สิบห้า หลานะอยู่ที่ สิบ หลานะครับ ต่ำสุดนะฮะ เห็นนะครับ สิบห้า หลา ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ ไปจนถึง ห้าร้อย หลาเลยนะฮะ นี่สูงสุดแล้วนะฮะ ตั้งแต่ สิบ หลาไปถึง ห้าร้อย หลานะครับ ไปจนถึง Infinity นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความคมชัดของภาพนะครับ ของกล้องที่เราตั้งนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องล้างถ่านนะครับ ก็ใช้ถ่าน ซี อาร์ นะครับ สองศูนย์สามสอง หนึ่งก้อนนะฮะ เป็น Panasonic นะครับ ตัวนี้เขาปรับความเข้มได้ หก ระดับ หนึ่ง ความสว่างนะฮะ สอง นะฮะ สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ปรับความสว่างของแสงใน หก ระดับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับ อัตราขยายก็เริ่มจากแต่ สี่ สี่เท่าเลยนะฮะ ต่ำสุด ไปจนถึง สิบสี่ เท่า เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ นะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านนะ ที่มีปัญหาเรื่อง สายตาสั้นสายตายาวนะฮะ เป็นตัวปรับเลนตานะครับ ตัวนี้จะเป็นแนบสปริงนะฮะ ตัวนี้จะช่วยลดแรง recoil ของกล้องนะครับ นะครับ สำหรับปืนที่มี recoil สูงๆนะ ตัวนี้จะช่วยลดแรง recoil นะครับ เป็นแนบสปริงนะครับ ตัวนี้เขาปรับนอกนะครับ นะ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ up down ปรับสูงต่ำ เวลาปรับสูงต่ำหรือปรับซ้ายขวานะฮะ ยกก่อนนะครับ ยกก่อน ค่อยหมุนนะครับ นะ ตัวนี้เหมือนกัน ปรับซ้ายขวา ยกขึ้นก่อนนะครับ ค่อยหมุน นะ ตัวนี้เป็นตัวปรับ zero นะครับ เขาจะมีแหวน เขาจะมี เขาจะมีอ่า มีน็อตอยู่สองสามตัวนะฮะ นี่ครับ ให้คลายน็อตก่อนนะครับสามตัวนะฮะ คลายน็อตก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ นะก็เขาจะมีฝาครอบยกออกนะครับ เขาจะมีเส้นขาวๆเนี่ยครับนะฮะ ตั้งเลขศูนย์นะครับ ให้ตรงกับสีให้ตรงกับขีดสีขาวนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิม นะ แล้วก็ล็อกนะฮะ เอาตึงๆมือพอนะครับ อ่า เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะครับชุดนี้ก็จะมีท่อบังแสง ท่อบังแสงเนี่ยใช้งานในที่สว่างสว่างแบบกลางแดดนะฮะนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับนะครับเป็นตัวช่วยลดแสงนะครับ ในที่แจ้งแต่ว่าที่แบบไม่สว่างมากก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้นะฮะนะครับถ้าเป็นแสงปกติไม่ต้องใช้เลยนะฮะ เนี่ยท่อลดแสงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ฝานะครับเป็นฝาครอบแบบยางซิลิโคนนะครับหนึ่งชุดนะครับ ขานี้นะฮะจะแถมเป็นขาแข็งแรงนะครับเป็นน็อตคู่นะ ขานี้มีให้เลือกใช้งานอยู่สองขนาดนะครับมีขนาดสิบเอ็ดมิล กับยี่สิบมิลนะครับแจ้งมานะทางร้านจัดให้นะครับ ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ พร้อมปากกา L นะฮะ สองตัวนะครับ ถ่านนะฮะเป็นของยี่ห้อ Panasonic นะครับ แถมให้สามก้อนแต่ว่าใช้ก้อนเดียวแถมสามก้อนนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ น้ำมันชโลมปืนหนึ่งขวดนะครับแถมให้ ตัวนี้ก็ประโยชน์ของเขาก็ช่วยในการหล่อลื่นนะครับป้องกันสนิมแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะฮะทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับ หนึ่งกระปุกแถมให้นะครับ ก็จะมีผ้านะครับ ผ้าแล้วก็คู่มือ นะครับ ใบรับประกันสินค้านะครับ หนึ่งชุด ตัวนี้นะฮะขนาดของเขานะครับ ขนาดความยาวของเขานะครับสามร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ นะความความยาวของเขานะน้ำหนักก็อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสองกรัมนะครับนะครับ FFP นะครับสี่สิบสี่คูณสี่สิบสี่นะครับ FFP เส้นเล็กขยายตามตูม สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับนะฮะราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับนะฮะ ก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับฝากกดติดตามนะครับนะฮะกดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ